ถ้า barbell squat นะคะ เวลาที่เจสกะ ให้บาร์มันอยู่ตรงกลางเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีกระจกอะค่ะ คือเจสจะวางนิ้วโป้งไว้ตรงเหมือนแบบตรงบาร์ตรงที่มันเป็นรอยอะค่ะ แล้วก็คือกะเอา หลังจากนั้นเนี่ยเจสก็มุดเข้าไป คือเท่านี้ค่ะ คือเราก็จะรู้เลยว่าแบบ หลังเราอะอยู่ตรงกลางไหมโดยที่ไม่ต้องมีกระจกนะคะ หลังตรงนะคะ หายใจเข้าดันขึ้น จะบอกเลยหลายคนชอบเงยคอมากเกินไปนะคะ ให้พยายามมองไปข้างหน้าเวลาที่ทำ บีบหลัง หายใจเข้าเกร็งหน้าท้องนะคะ บีบหลังด้วยนะคะ แล้วก็ค่อยๆหย่อนก้นลง ลงตรงๆนะคะ แล้วก็ดันขึ้นด้วยส้นเท้า หายใจออกบีบก้น เวลาที่ทำนะคะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องมากๆ แล้วก็บีบหลังมากๆ ไม่งั้นมันจะทรงตัวไม่ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าน่าจะทิ่มนะคะ ให้วางเท้ากว้างกว่าเดิมได้ หรือว่าเปิดปลายเท้าออกได้ อีกครั้งนะคะ หายใจเข้าเกร็งหน้าท้องนะคะ บีบหลัง ค่อยๆหย่อนก้นลง หายใจออกตอนดันขึ้น เพิ่มเติมนะคะ เวลาที่ทำเนี่ย พยายามอย่าให้เข่าเบนเข้าหากัน ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเข่าเบนเข้าหากัน ให้ลองเอายางมาพันเหนือเข่านะคะ เพื่อที่จะได้เราจะได้ใช้กล้ามเนื้อ glutes หรือว่ากล้ามเนื้อก้นเนี่ยในการออกแรงมากขึ้น แล้วก็จะไม่เจ็บเข่าด้วยค่ะ เวลาที่ทำนะคะ สมมติว่าเจสจับบาร์อย่างนี้ใช่ไหม คือหลายๆคนจะลงมาอย่างนี้ แต่เจสจะให้พยายามเหมือนหมุนหน้าขาออก แล้วก็ค่อยๆสควอตลงนะคะ ให้ลงช้า ขึ้นไว เหมือนนับอะค่ะนับหนึ่ง สอง สาม ดันขึ้น หายใจออก แล้วก็เวลาที่ทำนะคะ อย่าลืมว่าหลังไม่แอน หมุนสะโพกขึ้นเสมอ ให้เรารู้สึกว่าเราจะดึงสะดือขึ้นมาหานมแล้วนะคะ อันนี้คือแบบพูดแบบคิดง่ายๆเนาะ ก็คือหมุนสะโพกขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยๆหย่อนก้นลง เข่านะคะ สังเกตเปิดออกเสมอ หายใจออก แล้วถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ายังทำผิดนะคะ ให้หากล่องหรือว่าเก้าอี้มาไว้ข้างหลังเราก่อนก็ได้ แล้วเหมือนให้เรานั่งลงไปในกล่องอย่างเงี้ยค่ะ ให้เหมือนเรานั่งลงไปแบบ ในเบนช์ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็ดันขึ้น แบบนี้เราจะโฟกัสที่ก้นได้ดีมากขึ้นค่ะ